นี่แน่เอ้ยอย่า อย่า <chuckles> เฮ้ยกูเลี้ยงมังกร
<laughs> มันไม่ไกลมันไม่ไกลอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไร
มาแล้ว เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเลี้ยงมังกรไงเลี้ยงมังกร เอ้า
<laughs>
มันตายปะเนี่ยแล้วมันตายกูโกรธนะเนี่ย
ไม่ตายตัวตัวผมก็ทำอย่างนี้พี่มันไม่ตายเห็นไหมเนี่ยตัวผมแบบทุกคนนี่ออกมาแล
ไอ้เปล่า นี่ดิ้
ว
กลั่นแกล้งแน่อิจฉา
น้องออกมาแล้วทุกคนฮิวฮิวฮิว
โอเค <chuckles>
เอาเอาดิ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 เอาเอาดิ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 
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
เอาดิ <laughs> โอเคทุกคนก็เนี่ยผมต่อจาก
อะไร ถือขึ้นมาหาลูกธนูเฉย
part ปรบมือพี่ปรบปรบมือเลย ปรบมือดิปรบมือดิ
ไม่รู้ว่าปรบมือทำไม
ปรบมือดิปรบมือดิ
<chuckles> กูปรบก่อน ทำไมวะทำไมวะ
คลิปที่แล้วมีสาระ
<chuckles> แค่นี้นะ <chuckles>
<laughs> โอเคมาทุกคนต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยว part นี้นะครับผมเราจะมาทำอะไรเดี๋ยวใน part นี้นะครับผมพี่เวฟคิดว่าพี่เวฟเนี่ยจะมาทำไอ้นี่ไว้ทุกคนเขาเรียกกันว่า
ไปล่าไฮด้า ทำนั่นทำนี่อะไรล่ะไปล่าไฮด้าก่อนดีกว่า
มังกร สายฟ้า
เย้ย
ไม่ใช่มังกรสายฟ้าเดี๋ยวมังกรน้ำแข็ง
อ๋อถ้ามันโตอะนะ
เออใช่คือวันนี้เนี่ยผมต้องการที่จะเอามังกรน้ำแข็งไปใช้เว้ยคืออย่างน้อยเนี่ยเวลาเราไปเจอมังกรน้ำ
นี่ไง มีเออ
เอ้ยพี่เรามีมังกรไฟปะ
นี่ไง
ตรงพี่ปะ
ก่อนพี่ไงเออ
เอางั้นเราก็ไปล่าไฮด้ากัน
ไม่ไงเรามีธนูเรามีธนูไฟอยู่แล้วมันยิงได้
กูไม่ไฟอ่ะ
โดในบ้านมีหนังสือไฟอ่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
มีปะวะ
<laughs> คือไม่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหนอะไหนไหน
นี่ไง นี่ไง
กระดูกกระดูกคือไม่ใช่อะไรหรอกเว้ยพี่เฟรมคือตอนเนี้ยคือผมมีปัญหาอย่างหนึ่งคือว่ามังกรของผมอะมันตัวใหญ่เกินไปพี่เข้าใจปะ
อืม อ๋อเลยอยากจะให้ตัวนี้มันตัวพอดีพอดีเวลสามพอดีเป๊ะ
คือ ใช่คือผมอยากจะได้มังกรแบบ ตัวเลเวลสามพอดีพอดีมาตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเข้าใจปะ
ๆอ๋อ
คือผมต้องการมังกรเลเวลสามสักตัวหนึ่งแบบตัวเล็กๆก็เลยเนี่ยอยากจะได้มังกร ไฟไม่ใช่ไฟเดี๋ยวน้ำแข็งไปไว้สักตัว
เออก็นี่ไงก็ไปล่าไฮด้าเสร็จเราก็ไปล่าอาหารด้วยไง ตอนนี้มีอาหารไหมอ่ะ
อ๋อ ไม่เราจะเดินไปเหรอ
เออว่ะเราก็แป๊บเดียวเองเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นตามนู้นเองไม่ใช่เหรอ
เนี่ยทางนู้นนะทางไหนทางนู้นนะทางไหน
ไอ้ตรงที่เราไปไงตรงทางไปโลกมังกรอ่ะ
คิดดีๆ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 ทางไหนทางไหนชี้ดิชี้ดิชี้ดิทางไหน
เออจริงๆจริงๆเออพี่เชื่ออย่างนั้นอะจริงๆทางไปโลกมังกรฝั่งนี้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 
อ๋อ
ไอ้
โอเค
นี่
ได้มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเราจะออกไปตามล่าหัวใจของไฮดรานะครับผมหัวใจของไฮดราเนี่ยทำอะไรได้นะครับผมมันก็คือสามารถเอาไปทำแบบใส่ไปในตัวแล้วก็ฮิวเลือดให้ได้
ใช่ เออใช่ อืมมันจะฮิวเรื่อยๆเหมือนแอปเปิลทองเหมือนเรากินแอปเปิลทองตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
ใช่อะไรแบบนั้นเลย
อืม
มาเดี๋ยววันนี้นะครับผมเออพี่เฟรม part ที่แล้วผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งเว้ย
นะ คอมเมนต์ว่าอะไรวะ
มาเด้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 ตามมาเด้มาเด้
อะไรวะอะไรวะ
มาเด้เด็กเด็กมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะเด็กมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไรอะไร ฮะ
เนี่ยเห็นเห็นเรือไหมเห็นเรือไหม
เออเรืออับปางทำไมวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เรือปัง
เรือไหนอะ เรือไหน
นั่นแหละเรือข้างล่างไง
เรืออะไร
มันไม่ใช่เรือปัง
ทำไมวะ
มันคือเรือดำน้ำ
<chuckles> โอ้โอ้ ไม่ไม่ทุกคนถ้าเป็นเรือดำน้ำมันต้องขับได้สิมันขับไม่ได้
มันคือเรือดำ
มันเป็นเรือดำน้ำที่ไม่ได้ซ่อม <chuckles>
ไอ้เหี้ยคอมเมนต์กวนตีนแต่พวกมึงอ่ะ
<chuckles>
โธ่มันคือเรือดำน้ำพี่แบบเฮ้ยมันไม่แตกดีวะเออ
แต่แล้ว คือมันวางได้เหรอกูถามจริงๆเถอะมันวางไม่ได้เห็นไหมเออว่ะวางได้เอ้า
เออมาแล้ว อะไรอะไร
แล้วกูวางแทบตายทำไมวางไม่ได้วะ
อะไรอะไรคนไม่มีหัวสมองมันมาไม่ได้หรอก
เออ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวเอาเอาลูกธนูให้ผมก่อนเอาลูกธนูให้ผมก่อนผมไม่มีลูกธนูมานี่มานี่พี่ลงมาลงมาลงมา
ต้องอะไรนะกลางเรือกลางเรือใบ เออ เออไม่มีเหมือนกัน
ขอลูกเอา
ไม่มีพี่มีลูกเดียวอ่ะพี่มีอยู่ลูกเดียว
มีปะเนี่ย โอ้เจริญขอให้เจ้าภาพจงเจริญโอ้โหไอ้แคท
ในบ้านเราไม่มีเลย เออเดี๋ยวเราไปล่า skeleton แป๊บเดียว
เออเอาไปฆ่า skeleton กันนะทุกคน
นั่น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 
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อืมหัวแตกเป็นไง
มาแล้ว
drop drop เชื่อ
เฮ้ย drop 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 โอ้โหตกใจด้วยว่าจะไม่ drop ซะแล้ว
พี่ drop ไง โอ้โห ลูกธนูหาง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย
เออจริงด้วยแหมถ้าเมื่อกี้ไม่ drop นะกูกูล้อเลียนอ่ะ
เออ <chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่นอนก่อนไปเหรอ
เออ เอ้ยจะนอนทำไมว่าเรายังโหด
มันจะ
เออนอนก็ได้นอนก็ได้ <chuckles> ต้องนอนแล้วแหละนะยังไงก็ต้องนอน
โอเคเราต้องนอนก่อนไปแล้วล่ะพี่ เราต้องนอนแล้วแหละฝนมันตกมาขนาดนี้แล้วโอ้โห
<chuckles> โอ้ ดูดิ
เวลา
<chuckles> เอฟพี
คือ
เอส นี่จากแบบร้อยกว่านะเว้ยเหลืออยู่หกสิบ <chuckles> มันตกที
คือทุกวันนี้กูเล่นซีรีส์นี้กูแหลกจะตายหาแล้วเนี่ย
เออ
อ่ะนอนนอนพี่นอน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 
ตอนเล่นใหม่ที่สามร้อยอ่ะบอกได้เลย <chuckles>
เออใช่ถ้าเริ่มเล่นใหม่นี่ เอฟ พี เอส ขึ้นสามร้อยอ่ะคือแบบลื่นปรื๊ดหัวแตกอ่ะ
เออเออ
แต่ตอนนี้หัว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 กูหนืดมากเลยตอนเนี้ย
เออกระตุกกระตุกเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนผมจะเอาตัวเนี้ยไปขี่อันน่า
เย้ย
แล้วเราก็จะได้แบบ
แล้วถ้ามันจิงไว้จิงโจ้ได้นะโอเคเลย
เท่ๆอันน่ามาหนึ่งนะ
ไอ้ไงตัวนี้มันขี่ไม่ได้เหรอตัวเนี้ย
ฮะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
ตัวนี้เหรอตัวบ้ามันยังขี่ไม่ได้เลย
มาดู
มันตัวน้อยอยู่เนี่ยมันขี่คอผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
กินได้ปะวะกินเนื้อมังกรได้ปะวะไม่ได้
เออมันมันเราไม่มีนี่แล้วอ่ะ
เออเราไปล่ากวางก็ได้นะจริงๆล่ากวางล่ากวาง
ไม่น่าได้แล้วโอเคปะ ล่าเนี่ยฮะ อ๋อได้ยินว่าล่าวาน
<chuckles> ล่าตาย
ล่าทำไมว่าวานกูคิดอยู่
<chuckles> ตายครับ
โอเคไปทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะออกมาจนภัยของเราแล้วนะครับผมนี่เลยไปแบบกลาง
เอาเรานึกว่าพี่ต้องกดกลางกดตัวไหนว่ากลางอ่ะ
สบายสบายกด อาร์
กด อาร์ เออกดไม่ได้โอ้โห
สบายอะไรครับอะไรครับผมคือ
นี่แหละ
นายท้ายเรือ
เราเป็นได้คนซ้อน
มันเร็วขึ้นมาดูดิ
มันก็เร็วขึ้นอยู่นะ เร็วมั้งเออเนี่ยมัน มันเร็วขึ้นอยู่เร็วขึ้นอยู่นิดนึง
ใช่หรือเปล่าคิดดีๆ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่กดช่วย
เดี๋ยวไปนึงนะอันนี้มันจะ
<chuckles> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออใช่ใช่ใช่มันเร็วมันเร็ว
เฮ้ยการเดียนเป็นร้อยเลยมึงดูดิมึงถอยหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวจะโดนช้อนเดี๋ยวจะโดนช้อน
ช้อนแน่ๆกูติดติดช้อนแน่ๆ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเค โอเคเกือบโอ้โหดูการเดียนนี่เป็นร้อย
อย่าติดสถานะนะครับอย่าติดสถานะนะครับมา
เออ ติดนี่มีตาย
เราจะต้องไปตามล่าหาไฮดรานะทุกคนแล้วหลังจากนั้นเราจะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
นี่ ใช่ครับทุกคน
เวลาเราไปล่ามังกรเราจะไม่ตายแล้วใช่ไหมพี่
เย้ยนี่แหละ เออต่อให้พญานาคตัวใหญ่ๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 เกล็ดพญานาคมาจากไหนเนี่ย
ฮะ ไหนอะ
เนี่ยในในมือผมเลย
มันเกล็ดนางเงือกหรือเปล่า
เอาเหรอ
เออเนี่ยหลายๆลุงๆอ่ะนางเงือก
ฟิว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 โยนทิ้งอ่าคือเราไม่ต้องพายก็ได้ทุกคนมั้งไหนๆก็ปล่อยให้เรือแล่นแล้วเรามาอ่านคอมเมนต์ดีกว่า
เย่ เออเค
หลังจากที่น้องๆบอกให้บอกว่ากูคิดไปเองหลาย part แล้วเนี่ย
โอเคเอาจัดดิจัดดิสักสักหน่อยสักหน่อยดิ
พูดอะไรไปแม่งก็บอก คิดไปเองคิดไปเองคิดไปเอง
ใครก็คิดไปเองถ่ายรูปดูแฮมสเตอร์มันยังบอกคิดไปเองเลย
<laughs>
<chuckles> เออตามไปถึงนู่นเลยนะ
โอเคมาเรามาคอมเมนต์ของน้องๆเนี่ยผม top comment คนที่มีคอมเมนต์เยอะที่สุดนะครับผมมีคนกดไลค์มากที่สุดเนาะมีน้องคนนี้พี่เข้าไปอ่านแล้วแหละรอบนึง
เอ อ่า เย่
หนอนเนี่ยมันใช้ตกปลาครับยิ่งมีหนอนเยอะปลายิ่งได้ของดีโอ
โอ้ อ๋อ
หนอนมันใช้ตกปลาเฮ้ยเฮ้ยกูโดนอะไรอะ
งี้นี่เองเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโดนลักพาตัวมึงนี่เอง
อะไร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 
ยิงจัดดิอืม อืมซัดซัดซัด
อะไรอะไรอีนี่อีนี่เรียกร้องเรียกร้องความสนใจอีนี่
เออเรียกร้องเรียกร้องเหงาละสิ
มึงอยู่ไหนเนี่ยฮะ ฮะมึงจะดึงดูดกูไปไหนฮะมากูว่ายมาหามึงเลย
อยู่ไหนฮะแล้วมันอยู่ไหนอะ
มันหนีมาไกลเลยเนี่ยอืมมึงมาอะไรมึงมาอะไรมึงรู้ปะเนี่ย
นี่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 
ว่าชุดกูกูใส่ชุดอะไรเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ยฮะ
อืม กูฟาดกูฟาด เออมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดี๋ยวมึงโดนทันจากพระเจ้า
เฮ้ยนาง คือนางเงือกสมัยนี้ไม่รู้จักพระเจ้าแล้วทุกคนดูดิดูดิ
ตายเถอะ เออตายเถอะโง่
กระปวกกระเปียกเหลือเกิน
ไปไปไปแอนแอนแอนไปปุ๊บปุ๊บ
รอด้วยครับรอด้วยครับ
ปุ๊บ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  เนี่ยเนี่ยดูดิทำลายเรือเราอะ
ทำลายเลยพี่ก็เอาอ้อมไปดิอ้อมเอ
เอ๊
อโธ่นึกว่าจะไม่รู้จักอ้อมนะ
แหมใบพี่มันแรง
ไปไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรปะเนี่ยอ๋อตกใจ
ไม่มีไม่มีไม่มี
นึกว่าเป็นนางเงือกอีกอ่า ส่วนมากก็ไม่มีเด็กคอมเมนต์เลยหรอกอืมก็คอมเมนต์แต่แบบเรื่องปกติแล้วกูชอบอยู่คอมเมนต์หนึ่งเว้ยมีน้องบอกว่าพี่เวฟครับที่พี่พูดมามันโคตรความจริงไง
มันเร็วกว่าเดิมปะวะ มา โอเคคำว่าอะไรวะ
เอ่อ ที่ที่พูดไป
<laughs>
part ที่แล้วไงเราสาระไง
อ๋อแบบสาระเยอะๆนะ
เออใช่อ๋อนี่ไงพี่เฟรมมีน้องมาคอมเมนต์แล้วเนี่ยครับผมน้องเขาบอกว่าที่น้ำแข็งมันไม่ละลายนะตอนที่ผมวิ่งไงเห็นปะ
พี่ถามจริงๆเถอะฟังกันหรือเปล่า อ่ะฮะ
น้องเขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนมันไม่มีแสงน้ำแข็งก็เลยละลายยาก
อ๋อมันคือตอนกลางคืนนี่เองโอ้โห
เออใช่
เราไม่รู้ได้ไงวะเนี่ย
พี่ต้องเอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหมีคนสอนประสิทธิภาพเยอะมากเอ้ยเนี่ยเจอแล้ว
เดี๋ยวเราจะ
<laughs> มันคือบึงใช่ไหมล่ะ
โอ้ยชนได้ชนได้โอ้โหชนได้นี่ชนชนให้ยับ
ชนได้ชนได้อันนี้ชนได้เละเลยเนี่ย
เอ้ยชนชนชน
อะไรอะอะไร
<chuckles> อะไร ตั้งกว้างไปไม่ได้
อะไร อะไรอู้
เออเลี้ยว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  <chuckles> ลำบากกว่าเดิมอีกกูว่าเนี่ย
เออไปไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป
<chuckles>
ติดแล้วติดแล้วไอ้เหี้ยไปไม่ได้แล้ว
เราอะดูดิลำบากแล้วถอดเถอะรองเท้าอ่ะ
จบแล้วจบแล้วเอ้ยรอด้วยรอด้วย
ถอดเถอะรองเท้าเนี่ย <chuckles>
ไม่ถอดไม่ถอดครับเดี๋ยวผมตายครับเดี๋ยวผมตาย
เลยไปทางไหนเนี่ยเอ้ยได้ไงให้ได้อยู่ข้างหน้านั่นน่ะลงมาทำไม
เนี่ย ไหนเอาเจอแล้วโอ้
จัดดิจัดดิเอากดผิดโอเคลงอย่างนี้
สวัสดีครับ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 มาเลยครับมาเลยครับพี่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 ต้องยิงก่อนนะ
จัดดิจัดดิจัดดิเออ เปิดก่อนได้เปรียบ เฮ้ยฟันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่เฟรมเราต้องยิงมันขึ้นฝั่งนะเว้ย
เนี่ยฟันเลย
ฟัน ปิ้ว
โอ้ย
ปิ้วโอ้ย
มึงจะเอามึงจะเอาเหรอฮะมึงจะทานจากพระเจ้าเออจะทานจากพระเจ้าโอ้ย
ปิ้วโอ้ย พี่เฟรม
โอ้ย โอ้ยกูเลยจะตาย
มา ผมบอกแล้วว่ามันมีไอ้นี่พี่มันมีนี่ผมบอกพี่ไปแล้วมันมีน้ำมันมีน้ำพี่มันมีน้ำโอ้ย
แรงแรง มีอะไร เออเออซัดดิซัดดิ
กูจะตายแล้วกูจะเออตาย
เอ้ยเอ้ ย ดูดิทุกคนเนี่ยเราก็อย่างเงี้ยนะ เราแบบไม่กะฝีมืออ่ะ เป็นเงี้ยนะตลอดอะทุกคนดูดิ จะผ่าก็ผ่าเดียวเลย
อุ้ยดอกอะไรหรือเปล่าเนี่ยทุกคนดูดิอุ้ยไม่
มันไม่ใช่ไม่ drop มัน drop กูเห็นอยู่ drop หัวใจด้วย
ไม่มีอ่ะมั่ว
drop หัวใจ drop เต็มเต็มเลยเมื่อกี้เต็มเต็มตาเลย
โอ้โห
drop หัวใจ
มั่วชิบหายเลยทุกคนดูดิดูดิดูดิ
ดูดิทุกคน <chuckles>
บูลลี่กูแล้วทำไมไม่เอาธนูยิงอ่ะไม่ทำไมไม่เอาธนูยิง
มันบูลลี่อะไร ไม่ไม่พี่อ่ะจะเอาดาบพี่ฟันให้มันตายเพราะว่าดาบพี่อ่ะมันมันฟันธรรมดาได้
เอ้าถ้าถ้าผมไม่ช่วยพี่พี่ก็ตายป่ะเมื่อกี้
อืมไม่ตายพี่เลื่อนรถหน่อยเดียว
โอ้โหกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้วดูดิทุกคนดูดิกูก็กลัวเขาตายกูจับขวานได้กูวิ่งไปสับเลยอ่ะดูดิ
เออ เออ โอเค คิดไปเองเราอะคิดไปเอง
เอากูจะไปไหนเนี่ย
ไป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 
บึงมันอยู่ทางนี้มีไม่ใช่หรอ
เอา ไม่รู้แล้วแล้วไม่แล้วเราจะเอาเอาเรือยังไง
เอาเอาเราก็ทุบมาดิ
มันมันมันขยับเขยื่อนอ่ะไหนดูดิ
อะไรอะไรมันขยับขึ้นอะ
ยา
<laughs> คือทุบทีที่ขี้แตกเฮ้ยพี่เฟม
กว่ามันจะแตก เฮ้ยอะไรเฮ้ยสวัสดีสวัสดีสวัสดี
พี่เฟ ม อะไรมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะมึงรู้จักพระเจ้าเอาหนีเลยหนีเลยมึง
เอาตายตายตาย หนีเลยหนีเลยเจ็บเจ็บนี่ตายตายลัดลัด
หนีเลยว่ะหนีเออตายอย่ามายุ่งกับพี่น้องเธอนู่นนู่นนู่นมีอีกลังมีอีกลังมีอีกลัง
โอ้โห เฮ้ยเออมีอีกหลังนึงมีอีกหลังนึงธนูยิงนะทีเนี้ยธนูยิง
ไอ
<chuckles>
เออผมก็บอกพี่แล้วว่าธนูยิง โธ่พี่ยังไม่เชื่อ
เฮ้ยแต่ตัวนี้มันอยู่กลางทะเลเลยนะ
อ่ะผมมีรองเท้าน้ำแข็งครับ
ไอ้ที่พี่อยากเอาดาบฟันเพราะอะไรรู้ป่ะ
ฮะ
คือดาบเรามันมีฉกชิงอ่ะ
โอ้ แต่เมื่อกี้ผมฆ่ามันตายนะ
เออแต่เรายิงไปก่อนก็ได้ยิงให้มันเหลือหัวเดียว ยิงมันเหลือหัวเดียวแล้วค่อยไปเข้าไปฟันก็ได้
เอาเอาเดี๋ยวฟ้าผ่าอีกอะเนาะ
เฮ้ยพี่เองพี่เองพี่คนเดียวพอ
เอาเราไม่ยิงต่อละครับคุณมีไฟนะครับผมผมไม่มี
ยิงอยู่ยิงอยู่เนี่ย โอ้ย โอ้ย
โธ่
โอ้ย
เจริญเอาเรียบร้อยมั้ยน่ะเรียบร้อยมั้ยน่ะ
เรียบร้อย รอแล้วเรียบร้อย
เร็วเข้าพี่เฟรมแทงอยู่
เดี๋ยว
พี่เฟรมไปไหนเนี่ย
ไหนอะมันอยู่ไหน มันอยู่ข้างนี้
เอา แล้วจะเดินอ้อมทำไมวะน่ะ
นี่ บนลงข้างล่าง
โอ้กูตาย
เอ้ย ป้า
มันโดนปะโดนปะ
ฟาดอยู่โอ้ย
โอ้เจริญอะไรเหี้ยขึ้นไม่ได้
บางทีกูก็ลำบากกับมึงนะ <chuckles> เออ
หน้าพี่พี่ตีมันกระเด็นน่ะมันลงน้ำ
โอ๊ย เฮ้ย มึงล่อ เออ ล่อ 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 ล่อมา ล่อมาล่อมาเออ
เออพี่ต้องล่อมันไปก่อนพี่ต้องล่อมันไปก่อน
ล่อล่อ ล่อเออล่อมานี่ล่อมานี่ เออ
เออพี่ล่อไปก่อนล่อไปก่อน
โอ๊ย
ล่อล่อไปล่อไปเดินไปต่อเดินไปต่อเดินไปต่อ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ยเป็นไรกูแล้ว
มึงเดินมาดิ เดินมา
วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่อ้าอ้า
เฮ้ยยิงช่วยช่วย
อ้าอย่าอย่าทำอย่าพึ่งยิงมันกลับไปสิครับ
โอ้โหดูมันโหดมาก อืม อืม อืมอืม
รีบไปไหนเนี่ย
อืม
นั่นไม่เดินตามกูเลย
รีบไปรีบรีบ เดิน เดิน อ่ะเดินมา
มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว
เหมือนมันแบบเพิ่มหัวขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
เออพี่ต้องเอาไฟ <laughs> ใจเย็นทำไมไม่เห็นพี่ยิงมันติดไฟเลยวะ
เออ ถ้าดูพี่มันแบบไฟไม่ค่อยแรงไง
น่ะเห็นปะ
อ่ะดาบฟันเนี่ยดาบฟัน
ผมไม่มีดาบ
คือเราต้อง เอ้ย ฟ้าผ่าไปเลย ฟ้าผ่าไปเลย เอาให้มันเหลือหัวเดียวก่อนน่ะ แล้วค่อยว่ากัน
โอ้โหกูจะตาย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 แล้ว
ฟาดอยู่กูฟาดอยู่ กูฟาดอยู่ กูฟาดอยู่
เออฟาดไปฟาดไปฟาดไป
กูจะฟาดจนมาตาย
เดี๋ยวก็ลงน้ำว่าไม่นานหรอก
เอ้ยมึงมา มึงมา
ว่าเดี๋ยวก็ลงน้ำเดี๋ยวก็ลงน้ำ
มึงมา
เดี๋ยวก็ลงน้ำหรอกดูทิศทางด้วยครับผม
เอ้ยดูดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ เออ
เออนี่ไง
เออ มึงมาดิ
นี่ไง
มึงมาดิ
นี่ไงยิงยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
ยิงดิ ยิงดิ
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
ยิงดิตายดิ ตายดิ
เออเอาดิเอาดิเอาดิเออเหลือหัวเดียวแล้วเฮ้ยมึงงอกได้ไงอะ
เหลือกูเนี่ย ไม่ไม่ไม่ยิงมัน เอ้ย มึงงอกเหรอ มึงคิดจะงอกหัวมึงไอ้ของหัว
มึงขี้โกง มึงมันขี้โกงเอามันเอามันเออ
อืม โอ้ย เฮ้ย โอ้ย อย่าสู้แทบตายไม้ดับ <chuckles>
<laughs> คือผมว่านะพี่เบม
เออ ฮะ
พี่ต้องไปเปลี่ยนดาบให้มันไม่มีกระเด็นน่ะ
เค มันจะเปลี่ยนยังไงให้มันไม่มีกระเด็นวะเนี่ย
ดาบพี่มันมีกระเด็นน่ะมันโกยเกิน
ไม่หรอก เราต้องเข้าไปอยู่ในรังแล้วฟาดให้มันติดบูมไปเรื่อยเว้ย แต่เราต้องแทงให้ไหวด้วยนะ
โอ้ถามกูด้วยยัง
เออ ไหวให้ไหวไหวเชื่อพี่
เนี่ยอาหารกูเหลือสิบเอ็ดชิ้นเนี่ยกูจะเอาอะไรมาไหวเนี่ยพี่
พี่เชื่อว่าไหว หืม ไหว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 
มึงเพ้อเจ้ออะไรเนี่ยไม่มี
ไหนไหนนี่ไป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 นี่ เอา
เออรู้จักแบ่งปันเนี่ยโอ้ย
เจ็ดชิ้น
กูนึกว่าจะเยอะกูนึกว่าจะแบ่งกูเยอะใช่ไหมไม่ได้ต่างอะไรกันที่กูมีเมื่อกี้
<chuckles> กูมีแค่นั้น เออ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<chuckles> เดี๋ยวกะให้กูมุดขึ้นมา <chuckles> ไม่
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ
อะไร <chuckles>
เออเดี๋ยวว่าเฮด้า
จะบอกว่ามีแค่เนี้ย ไอ้บึงเนี้ยเริ่มมีต่อ
น่าจะมีแค่นี้แหละพี่
เอ้ยนั่นไงบึงข้างหน้ามีอีกอยู่นิดนึง
โอ้ดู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 โอเคโอเคเฮ้ยเจอแล้วขวามือขวามือ
มีนิดหน่อยมีนิดหน่อย ไหนไหนโอ้โห
ขวามือเจอแล้วเจอแล้วขวามือขวามือ
ทำทางทำทางด่วนทำทางด่วน
ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยเดี๋ยวตอนคืนแล้วนะเดี๋ยวตอนคืนแล้วผมสามารถเดินแบบน้ำแข็งเยือกแข็งได้นู่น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 
โยโยโย เค เออ
เออเจออีกที่แล้วเจออีกที่แล้ว
ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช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 ่
ตามมาครับตามมาครับตามมาครับ
ไปไปไปโยโยโย
แสงแสงเริ่มน้อยแล้วครับแสงเริ่มน้อยแล้วครับเดี๋ยวครับเป็นไงครับโอ้โหนี่คุณได้แบบทาง
เค มา
วี พี เป็นไงทาง วี พี
นี่โอ้โหโคตร วี พี ทุกคนเราแบบเดินชิวๆเลยอ่ะ
เออได้ได้มันอยู่ในนั้นแล้วมันอยู่ในนั้นแล้ว
แล้วดูข้างหลังแบบละลายเรื่อยๆมา
คือแบบพี่
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวมันจะมาถึงเราแล้วข้างหลังอ่ะ <chuckles>
ไม่ไม่เอาเอาเอาไงเอาไงเอาไง
ฟาดฟาดเลยฟาดอย่างนี้เลย
เอาเอาขึ้นไปเปิดเลยปะ
เออเปิดเลยเปิดเลย
ขึ้นไปเปิดเลยนะ
ซัดแล้วไอ้ไอ้จัดเลย
ขึ้นไป เออเอาดิเอาดิเอาดิหามุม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 อย่าอย่าตีออกอย่าตีออก
เออหามุมหามุมแล้วหามุม เออ
อย่าตีออกเออค่อยๆพี่ค่อยๆ
เออเนี่ยตีได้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 แล้วได้แล้วเอออืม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 
ค่อยๆค่อยๆเออเบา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 พี่เบาเบาเบา เออนั่นแหละนั่นแหละซับไปเลยซับไปเลยพี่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 
อยู่ไหนเนี่ย อืมอืมอืม
พี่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 สู้สู้พี่สู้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 ผมแทงอยู่พี่ผมแทงอยู่พี่
อืมอืมเออซัดเลยซัดอยู่ซัดอยู่ซัดรัวซัดรัว
เออตาย
ตาย ไอ้ drop ด้วย drop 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 โอเค
เออกูเอาก่อนเลย
เป็นไงเป็นไง
กูเอาก่อนเลย
โอเคโอเคดีดีดี
ไม่ไม่กูจะแทง
ไปไปไป ไปเลยอยู่ไหนไปทางไหนต่อ
มามามาตามมาเนี่ยทุกคนเห็นไหมเวลาที่เรามีเนี่ยผมหัวใจเนี่ยมันจะได้สถานะฟื้นฟูสองตลอดเวลาใช่ต่อให้เวลามันจะลดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรายังมีอยู่มันก็จะเพิ่ม
เดี๋ยว ใช่ เออคือโคตรดี เออมันจะเพิ่มเลือดเราเรื่อยๆนะทุกคนนะ
อืม yes sir ไปพี่
ถือว่าดีอ่ะทุกคนถ้าเรายิ่งกินอาหารลงไปด้วยปุ๊บมันก็จะแบบบวกเพิ่มขึ้นไปอีกอ่ะ
ใช
โคตร่ดี
ตอนนี้คือแบบเอามาพี่ผมแทงได้อีกรอบแล้วอู้เมื่อกี้ลดเป็นครึ่งเลยอะเลือดผมอะ
ได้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  เฮ้ยคิดไปเองอะเราอะ
แต่แต่ก็เยอะครับแต่ก็เยอะครับ
เฮ้ยดีแหละ
นี่ดูดิ
เออคุ้มอยู่ที่เราได้มา
มันไม่ไม่มันละลายปะมันละลายปะ
เออเอ้ยก็ละลายช้านะ
เออดูดิตรงนู้นยังไม่ละลายเลย
ดี เออแสดงว่าตอนกลางคืนจริงนะทุกคน
อ๋อ
เอ้ยน้องคนนี้มันบอกถูกจริงด้วยว่ะ
เคความรู้อะความรู้
แหมแกแกนี่มีความรู้
เออกูแปลกใจจริงๆที่พวกมึงมีความรู้มีสาระกับกูอะคือปกติโคตรไร้สาระเลยใช่ไหม
<chuckles> ปกตินี่ไม่คิดอะไรเลยคิดไปเองทั้งวันเนี่ย <chuckles>
นี่ ไม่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  เออ ตอนแรกผมจะไปตอบคอมเมนต์น้องคนเนี้ยคิดเอง
<chuckles> ว่าแล้ว <chuckles> มึงนี่แกนำนี่เอง
มึงไปคิดไปเอง มึงมันแค่แก้มโนแล้วคิดไปเองเฮ้ยนั่นมันอะเออไม่ใช่ป่ะ
<chuckles> เออ เฮ้ยอาจจะใช่ก็ได้โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันอันนี้ใช้บึงมาพี่เฟรม
อาจจะใช่บึงนะเพราะว่ามันมีย้อยๆลงมา
ย้อยๆลงมาป่ะทุกคน
เออใช่มันเป็นย้อยๆลงมาทุกคน
มันอาจจะเป็นบึงก็ได้แล้วเราก็อาจจะเจอสิ่งดีๆตรงนี้ก็ได้ทุกคน
ใช่สิ่งนี้เรียกว่าเรียกว่า Hydra
ขอเจอให้ได้อีกตัวได้ไหมเนี่ย เราได้เป็นตี้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภี
เออหมู่บ้านหมูด้วย
ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตีมดิตีมดิ
ใช่ ทำไม
อ่ะอ๋อคือผมต้องโดน
<chuckles>
damage ก่อน buff ถึงจะขึ้น
อ๋อคือปกติมันจะไม่ขึ้นอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ยโอ้ยตกใจเวนเลย
Hydra ปลอม
กูกูนึกว่านี่กูไปดีกว่าไม่อยากจะยุ่งอ่ะ
อีกก่อนแล้วกัน
ลากก่อนลากก่อน
มัน Hydra ปลอมมันไม่ drop หัวใจ
ลากก่อนลากก่อนเอ้ยพี่ทำไมเราไม่เจออีกแล้ววะ
มันไม่มีหัวใจเข้าใจไหม เอ้ยมันต้องเจออะไรน่ะ <chuckles>
มันไม่เจออะตอนเนี้ยมันไม่เจอ
ให้กูเจอบ้างเถอะ <chuckles> นี่ทุกคน <chuckles>
ปะ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเดี๋ยวทุกคนปะ
เฮ้ยใจเย็น <chuckles> หาช่วยกันก่อน <chuckles> นี่ทุกคนเราฟาดแทบตายอะทำอย่างเงี้ย <chuckles>
โอ้โธเราฟาดแทบตายว่ะกูดิยืนแทงพี่กูลงทุนเยอะสุดแล้วเนี่ย
โอ้โห เอ้ยถ้าไม่มีคนฟาดมันก็ไม่ตายหรอกบอกได้เลย
เออถ้าไม่มีคนแทงก็ไม่ตายหรอกจริงๆบอกได้เลย
เออ ตายตายเดี๋ยวพี่แทงเอง
คือไม่ไม่ไม่พี่ถ้าพี่แท็กเองนะมันจะลงไปในนู่น
เออ เออ กูตาย <chuckles> ตายแทนมันด้วย
เดี๋ยวนะ
ทำไรอะ
แบบมันดูบั๊ก
ทุกคน
โอ้เนี่ยไม่
มันแหลก
โอ้ย
โอเค ๆ
ไม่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 ผมผมเปิดก็ตีให้หน่อยสิครับลูกพี่
ไม่มันมันแหลกอะ
คือ
มันยืนแช่โคตรนานเลยเว้ย
ไม่ไม่คือผมเปิดแมปดูอยู่ว่ามันมีบึงตรงบริเวณไหนอีกบ้าง
อ๋อ
ซึ่งผมก็เจอละ
นะ
ซึ่งก็ฝั่งนี้พี่ฝั่งนี้เอ้ยปกปกโอ้โหดูดิซอมบี้เดินถึงตัวกูอยู่แล้วโอ
อา เออไปๆ ๆ เฮ้ย มันแหลก ก็บ้อกอยู่มันแหลกไง มันวาร์ป
ซักซ่าลีล่าได้เจ้าเดมาเลยมามาเลยมาเลย
มันวาร์ป เออ เออ อืม
กูโดนอีกแกไอ้เหี้ยกูโดนอีกแก
โดนอะไรวะโดนอะไรวะโดนอะไรวะ
โดนทุกรอบไอ้พวกนี้ก็มาอีกแกเนี่ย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 
เออ
เนี่ยเนี่ยมึงเอาเอาได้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 นะได้นะได้นะ
โอ๊ย
ได้นะ
มันแรงจังวะ
เฮ้ยพี่แม่ผมเจอนกว่ะ
นี่ไง นี่ไงนกเป็นร้อย อืม นกนกจริง
เดี๋ยว ยิงก่อนฟันก่อนฟันก่อนเอ
<chuckles>
อ ใครมาตีกูตกลงมาเนี่ย
เฮ้ย พี่ไม่เกี่ยว พี่ไม่เกี่ยว <chuckles>
ไอ้ยิ้มไหวเห็นปะนกบินอยู่
อ๋อ ไอ้นก นกนี่นี่หว่า ไอ้นกบู้บู้
มันมันใช้อะไรในการจับนะ
เออ จำไม่ได้ว่ะ ใช้ปลาเปล่า?
มันเหมือนจะจับได้ไหมนกตัวเนี้ยแล้วมันวิ่งเร็วด้วยนะ
จับได้ทุกคน แต่มันต้องใช้ปลา
อืมอย่างเครื่องบินเจสไปพี่เฟรมมาเดินทางต่อพี่ตามมาตามมา
อืม มันใช่ทางนี้เหรอ มือ ไอ้บึงอะ
เออทางนี้แหละจะเถียงสิจะเถียงสิ
อืม คิดไปเองเราอะ
เนี่ยกูเจอนกหานี่อย่างเงี้ยแหละมาดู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 มันทำอืมอย่าเข้าใกล้กูนะ
มาดิมาดิ เออตาย
อย่าเข้าใกล้กูนะเข้าใกล้กูตายนะกูพิโรธนะบอกเลยกูพิโรธนะบอกเลยกูพิโรธนะบอกเลย
ไป อืมรู้จักเทพเจ้าพิโรธหรือเปล่าเออ เดินมารับแต่ลูกธนูเราเนี่ยทุกคนดูดิ ไม่มีอะไรทำอะโอ้
ไม่อ่ะคุณเลยยิงไม่ดูตามม้าตาเรือเองอ่ะ
เฮ้ย ผมไม่เกี่ยวอะ <chuckles>
เนี่ยกูมาเจออีกแล้วแมปบั๊กอีกแล้วไอ้เหี้ยมึงดูไบโอมเนี่ย
ไม่บ้านหลังนี้เรามาแล้วไม่ใช่เหรอ?
เออมันมีบึงอยู่แถวนี้เชื่อกันหน่อยดิ
อ๋อ เฮ้ย เราแวะเข้าบ้านสักหน่อยนะ เผื่อมีอาหาร เอาไปให้มังกรด้วย
อ๋อเอาทำไมอ่ะพี่ไม่มีอ่ะ
ไม่เอาไปให้มังกรไง
อะไร
ไปให้มังกร
อะไร อะไรมึงอะไรอ่ะอะไรพวกมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ย อีแย่ Creeper ชาร์จ
เออมึงอะไรมึงอะไรสองตัวมึงเนี่ยฮะ
เออ Creeper ชาร์จว่ะ เนี่ยขนมปังเพียบ
มีไหม
แล้วก็ไก่ย่าง ห้า ดาว แอปเปิลทองด้วย
ผมมีมาเดี๋ยวเลยไม่ได้ฟาร์มเหรอ
เฮ้ย เรายังไม่ฟาร์ม
ไม่มีหยงชิงสามด้วยว่ะ
เจ็บ จับดิ จับดิ จับดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
จัดดิ จัดดิ
เอาดิเอาดิเอาดิมาแล้วครับมีความคมห้าว่ะเอาดิเอาดิ
ไม้ เย
เอาดิเอาดิความคมห้าว่ะ
้ ของดีมีประโยชน์
ความคมห้าว่ะเอาดิเอาดิ
เอาเหล็กก่อน
ซ่อมแซมว่ะเอาดิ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 
เฮ้ยจริงจังเปล่าเนี่ย
ไม่กูไม่มี
เคมึงจะดวงดีอะไรขนาดนี้
ไม่มี
เออ ตกใจ โอ้ ดูดิทุกคนหลอกเรา
อ้าวอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยครับอีขอโทษครับผมไม่โกหกแล้วครับอย่าเต็มไลฟ์ผมครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับอะไรครับกูพิโรธนะมึงอย่าให้กูพิโรธนะกูฟันแต่ละตัวนี่มันไม่เบานะบอกเลย
เออ เออ ตายเสียมึง ตายเสียมึง เออ โอ้ ย โอ้ยตายกระจาย
มาเลยพวกมึงอ่ะอืม
ตายกระจาย
รู้จักไหมแบบท่านพิโรธอ่ะท่านพิโรธท่านพิโรธอ่ะ
เออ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  แต่ก็ดีนะเนี่ยเราโดนฟ้าผ่าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไรเลย
ใช่มันคือ
ดีอยู่ ๆ
มันเป็นความเบาบางสำหรับเรามากโอ้ไม่มีอาหารเลยพี่ไปไปต่อเถอะ
อืมมีแกะฆ่าแกะด้วย ฆ่าแกะด้วย
ไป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 เนี่ยกูเหลืออาหารอยู่เก้าชิ้นแล้วพี่
อืม เฮ้ย มาเอาดิ มาเอาดิ มาเอากับพี่ดิ
ไหนอะไหน
เดี๋ยวดิไป เอ่อ เดี๋ยว ๆ ๆ
ว้าว
หกสิบชิ้นอะ
ว้าโอ้โถมึงไม่เอามาตั้งแต่แรกวะกูถามดีดิ
เป็นไงอย่างเยอะ ไม่เอาในบ้าน <chuckles>
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้มาจากในบ้านเมื่อกี้
โอ้โถ โอ้โถ ได้พี่เวฟเห็นหรือเปล่ามึงอะ
เฮ้ย เย้ เราเจอบึงแล้วทุกคน
ใช่ป่าวะ
มันต้องอย่างงี้ดิวะ เออ มันมีใบบัวก็น่าจะเป็นบึงนี่แหละ
<laughs> นู่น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 ตรงข้ามตรงข้ามตรงข้ามไปก่อน
แน่ เย
นู่น้นู่นนู่นบึงบึงบึง เราจะมาดูนะครับผมว่าบึงนี้จะมีไฮดราหรือเปล่าแล้วก็
จริง ๆ ๆ ใช่ ต้องมีให้ได้ถือว่าดี
ไฮดราตัวนี้เนี่ยมันจะ drop มาเป็นหัวใจให้พี่เฟรมหรือเปล่านะครับผม
ใช่ ผมนี่รีบเลยจริง ๆ ผมนี่รีบเฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะไร
อ๋อ
รีบรีบเลิกอะไรเนี่ยเดินมาตามผมก็จบแล้วเนี่ย
เคโอ้เจอปราสาทอีกแล้วอะ
มันจะมีอะไรรีบเนี่ย เออประสาทอีกแล้วอ่ะอาหารกู
แต่ก็ดี ๆ ๆ พอได้พวกเนื้อกงเนื้อไก่
อาหารไป สวัสดีครับ
เนื้อวัว
สวัสดีครับมีปะเนี่ยขอตัวนี้มีปะเนี่ยต้องการแค่ตัวเดียวมีปะเนี่ยฮัลโหล
อืม ตายมันหมดตายหมดตายหมด
เฮ้ยกูเจอนี่ด้วยอ่ะ
เออ อะไร ๆ เฮ้ย เดี๋ยว ของใครอะ
เจอเจอโต๊ะคราฟด้วยวะพี่
ให้เรานะให้เราอะ
เจอมันมีโต๊ะคราฟด้วยวะเดี๋ยวนะ
<chuckles> หรือว่าเรามาตรงนี้แล้ววะ
นี่ทำไมทำไมมันไม่เห็นรังเลยไฮด้าเลยวะ
เออ มันมีอยู่จริงเปล่าเนี่ยนี่คืออะไรอะ
เนี่ยทุกคนอันนี้คือไม่ใช่ว่า mod ผม bug นะแต่ว่ามันเป็นเพราะ map bug biome มัน
นี่เหรอ
bug เฉยๆ เอ่อไฮดราไฮดรา
มันคืออะไรวะ Hydra อยู่ไหนอะ
ไม่เห็นมี
Hydra ไปไหนหมดจ๊ะ ลูกพ่อ
ไม่เห็นมี
เฮ้ย คิดไปเองเราอะ
ไม่เห็นมี ดูดิ มันไม่มีไฮด้าเลยอะทุกคน
โอ๊ย ๆ ๆ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อืม ดูดิๆ ๆ อ้างกลับบ้านอีกแล้ว อ้างกลับบ้านอีกแล้ว <chuckles>
ดูดิต้องกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ยทุกคนดูดิ
เฮ้ย ใจเย็น ๆ มันต้องมีแหละ
ไฮด้ามันไม่มีอ่ะพี่เฟรม
หรือว่าตรงนี้มันไม่ใช่บึงของแท้วะ มันเป็นแค่แบบบึงโง่ ๆ อะ
มันคือบึงบัก
เออ บึงบั๊ก บั๊กมากด้วยดูดิ
เออมันคือบึงบักว่ะทุกคนงั้นเราเดินเดินเดินไปต่อไหมเฮ้ยตรงนู้นใช่ปะวะแป๊บนึงนะ
นิดเดียว
ไปดูให้ก่อนผมกลัวพี่ผมไม่ได้ทุกคน
อืม ไหนๆๆๆ เออมันต้องได้ด้วยกันสิวะ
ใช่ผมกลัวพี่ผมไม่ได้ เออใช่ไหมไหมใช่ไหม
ได้ด้วยกันใช่โอ้โฮพี่ไม่ได้นี่พี่ไม่ยอมกลับอะ
คือได้ก็ต้องได้ด้วยกันได้ก็ต้องได้ด้วยกัน โอ้โธ่ไม่ได้ก็ไม่ต้องได้ด้วยกันใช่ไหม
<chuckles> ต้องได้ด้วยกัน ต้องได้ด้วยกัน <chuckles> ได้เหอะ
<laughs>
เฮ้ย นี่มันป่าสนไม่ใช่เหรอ?
วิ่งมาเถอะพี่เดี๋ยวว่าเราวิ่งไปก็ได้เจอบึงบึงตรงใหม่
อ๋อ เอาตอนไหนจะไปเนี่ย
อ๋อเนี่ยผมเจอแล้วบึงอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เค เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
จดพิกัดพิกัด
นะ
เจ็ดร้อยแปดสิบสาม
เจ็ดแปดสาม
แล้วก็เจ็ดแปดเจ็ดสามแปด
กี่ เจ็ดสามแปด
เออ
มันดูได้ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
ไกล
พี่ยังมืดอยู่เลย
<laughs> อะไรนะ
พี่มันยังมืดอยู่เลย
โอ้โหคุณ
map อะ เฮ้ยนี่ไงใช่เปล่าน่ะ
ไม่เปิดแมป
ใช่เปล่าน่ะ นั่น ๆ ๆ ๆ
ไม่มีบริเวณนี้ดูแล้วไม่มี
ไม่มีเหรอ โอเค เฮ้ยดูรู้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออดูแล้วดูแล้วดูแล้วเนี่ยเนี่ยเราเดินไปตรงเนี้ยประมาณเจ็ดร้อยกว่าบล็อกนิดๆประมาณพันบล็อกอ่ะก็น่าจะถึงแล้วแหละ
โอ้โโคตรไกล
ฟังฟังดูใกล้ไหมฟังดูใกล้ไหม
โคตรไกลเลยให้ตายเถอะ
เอ้ยแต่เราไปได้ครับ
เนี่ยฝั่งนี้พี่ว่าน่าจะมีนะเว้ยพี่เห็นอยู่ลางๆเป็นแบบภูเขาอะ
เอ้ยคิดเอง
ภูเขาเล็กๆอะ
คิดเอง
เฮ้ยลองแวะดูสักหน่อย
คิดเอง อ้าวก็ได้ก็ได้ไปมาทุกคนมาพาเขาไปดูหน่อยดิเขาไม่เชื่อเราเขาไม่เชื่อเราอ่ะดูดิดูดิ
เออ ใช่ป่าวะใช่ป่าวะ
ไหนมันไม่มีพี่เฟรมบริเวณเนี้ยผมส่องดูแล้ว
เฮ้ยนั่นอะไรอะ ปราสาทเก่าเหรอคืออะไรอะ
ไม่มีเป็นหอคอย
ใช่หรือเปล่า
หอคอยโง่ๆ
อยากรู้อยากเห็นนะอยากรู้อยากเห็น
เออจริง ไม่มีเห็นป่ะน่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมไม่มีบอกแล้วไม่มีดูดิ
เออ เออว่ะไม่มีอะไรเลย
โลภไหมโลภไหมอยากได้จนตาลายทุกคนดูดิดูดิ
นี่อะไรอะทำไมเป็นแบบแบบนี้วะดูดิ
ดูดิ อันไหนอ๋อมันเป็นเหมือนโดนโจมตี
อ๋อร้านค้าเหรอ อ๋อโดนโจมตี
ใช่มันเป็นเหมือนแบบสถานที่ที่โดนโจมตี
เป็นแบบเหมือน ป้อมปราการ
ซึ่งก็
เท่อย่างเท่
ไม่นะพี่เฟรม
ยังยังพี่อยู่ข้างนอก
เออยังเฮ้ยเอาเอา
ไหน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 วะ โอ้ไม่นะโอ้ลูกธนูเพียบเลย
ไม่ ไม่ไม่ไม่พี่เฟรมพี่เฟรมพี่เฟรมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ดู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 มานี่มานี่มานี่
ไหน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 
ไม่นะพี่เฟรม้
โอ
พี่เฟรมโอ
เฮ้ยพี่อยู่ดิพี่ไม่จมูกยาวขนาดนั้นหรอก
้ หนึ่งนัดเข้าหัวใจอีกหนึ่งนัดเข้าอะไรไม่รู้
คือเขาซี่โครง
เดี๋ยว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 ไม่นะบอล
<chuckles> อ่า
โดนยิงเข้าหัวเลยเขาคงหมั่นไส้มึงมากสินะ
<chuckles> หัวหายเลยทุกคน <chuckles>
<laughs>
<chuckles> เออโคตรแม่นเลยยิง
ยิงจบเลย หัวนี่พลุพลุเลยโอ้โหตรงนู้นมีเป็นเหมือนแบบโดนไอ้นี่อะไรวะ
เฮ้ยมันมีเยอะจังวะเนี่ย เออโดนตีอีกแล้วไอ้นี่อะไรอ่ะ
เป็นสุสานป่ะพี่
มันเหมือนทำเป็นเหมือนสนามรบอ่ะใช่ปะ
เอออ๋อน่าจะเป็นไบโอมสนามรบป่ะ
อ๋อสนามรบแบบมีคนฆ่ากันตายมาแล้วอะไรแบบนี้
เออแบบสงครามมารินฟอร์ดอย่างกับวันพีซอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ศพเพียบเลยเท่
เออดูดิคือไปตรงไหนเราก็เจอสถานที่ก่อสร้างแล้วก็มีศพ
อืม
อ๋อ
แต่เสียดายแถวนี้มันไม่ค่อยมีสัตว์เนาะเสียดาย
เออใช่ใช่แถวนี้มันไม่ค่อยมีสัตว์ไม่ค่อยมีสิ่งมีชีวิตหรอกทุกคนเพราะว่ามันเป็นสนามรบเก่าไง
ไอ้มีแต่แมลงวันเนี่ยใช่ปะเนี่ยไอ้บินๆเนี่ย
เออใช่มีแต่ว่า เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ถามจริงเถอะ
เฮ้ยพี่เฟรมมาดูดิมาดูดิเนี่ยดูดิดูดิ
อะไรอะ อะไรอะ
เฮ้ยมี spawner ด้วย
ร้านค้าเปล่า โอ้มี spawner เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ spawner กูไม่แปลกใจหรอกกูแปลกใจเนี่ย
คืออะไรอะ เค
กูจะเอากลับบ้าน
กลับมาที่เป็นโคตรเท่เลยว่ะโอ้โห
โอเคได้สอง เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันได้สองอ่ะ
เฮ้ยดูดิดูอันแรก
อืม ศพ
อ๋อมันมีสองแบบอีกแบบหนึ่งคือแบบมีอุ้ยน่าไปไว้ไว้หน้าบ้านแล้วว่ะ
รู้ละรู้ละรู้ละมันคืออะไรเคยเห็นที่ที่พังประตูปะ
เฮ้ย พี่เฟรมพี่เฟรม
ฮะ
ดูมายากลนะฮะมายากล
เท่ ทำไมวะ
หนึ่งอันใช่ไหม สองอันนะฮะโอเคเราจะมาเล่นมายากลนะฮะหนึ่งสองสาม
นะ เค ปั๊ม
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อุ้ยได้ลูกธนูมาด้วยอ่ะหนึ่งสาม
เฮ้ย ได้บ้างลองดูดิ
โคตรทุเรศอ่ะ
ไม่อะได้สองเหรอ
ไม่คือมันจะต้องเป็นหัวนี้เท่านั้นพี่หัวเนี่ยหัวเนี่ย
อ๋อ
เออหัวที่มีธนู
เอา
เห็นปะ
อ๋อกูก็ได้เต็มตัวเลยดิ โอเคเดี๋ยวเราเก็บหัวที่เป็นธนูไว้นะครับแล้วก็เอาหัวมะม่วง
เออเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้แล้วในในกล่องมีแหละ
เออทุบดิ
โป๊ะ
ทนไฟโอ้
ทนไฟสามอ๋ออุ้ยเมียบนทองเอาเมียบนทองเนี่ย
เย่
โอเคขอบคุณมากนะลุง
ไอ้รังนี้มันคือรังอะไรรังแมงมุมมันมีอะไรอะ
เธอไหนดูดิไอ้หลังนี้ไม่ค่อยมีเลยหรอกพี่ขอขยะ
รังแมงมุม โอ้ <chuckles> เฮ้ยถึงขยะแต่มันก็มีแมลงมุมแล้วเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
ปาดปาด
อ่าทุกคนเล่นก็นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้นะผมก็ไปแค่นี้ก่อนแล้วกันใช่ไหม
เฮ้ยของกูยังไม่ได้เลย กูยังไม่ได้เลยทุกคน
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมทุกคนฝากคุณที่รับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วห้าลาก่อนอะไรนะอะไรนะ
ดูดิเอาเปรียบทุกคนเอาเปรียบอ่ะดูดิเอาไปคนเดียวเลย เออไม่ใช่กูหาก่อน <chuckles>
เดี๋ยวโอ้โห part หน้ายังมี
เปรียบอะเราเราเอาเปรียบอะอืม
อะไรนะอะไรนะ
เปรียบเอาเปรียบ
เออไม่ได้เอาเปรียบ part หน้ายังมีเร็วๆๆเนี่ยผมเดินมารอแล้วเนี่ย
เย่ดูดิ ไหนอะไปไหนแล้วอะ
เนี่ยข้ามมาตรงทะเลแล้วเนี่ยเดินมาเองนะ
เล่เหรอ
เร็วเข้าเร็วเข้าก่อนที่เวลาจะหมด
เย่ จัดไปจัดไปจัดไป
โอ้ไม่ทันแล้วแหละ
เดี๋ยวไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่